รานะคะ บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรยากนะคะ มันตามศาสตร์ตามศิลป์ อย่างเช่น ศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาปรัชญา เราก็จะต้องไปเรียนที่เป็นแนวคิดทฤษฎีของนักปรัชญาต่างๆ ของนักที่เขียนหนังสือต่างๆ ของศาสนาต่างๆ ของคำสอนต่างๆ แล้วก็พยายามหาแนวทางใหม่ในการที่จะมองโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาบูรณาการ มาเป็น mix method มาเป็นแนวทางช่องทางเชื่อมต่อสื่อสาร เพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้มันมาถูกใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันของทุกๆคนได้ อย่างเงี้ยมีประโยชน์กับยุคปัจจุบันมีประโยชน์กับคนมีประโยชน์กับมนุษย์ได้นั่นเองนะคะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้มากกว่านะคะ ดังนั้นการเรียนนะคะ ในระดับปริญญาโททุกวันนี้เขาให้เวลาแค่ประมาณจริงๆ แล้วการเรียนจริงๆมันปีครึ่งนะคะ ในทฤษฎีนั้นก็จบแล้ว แล้วก็อีก 5 ปีอีก 5 เดือนหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียม proposal หรืออาจจะเตรียมหัวข้อวิจัยนะคะ ในสมัยของอาจารย์นั้นยังไม่รู้เลยว่า research คืออะไร ต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็กว่าจะหาเอกสารมาได้แล้วก็ต้องมานั่งพิมพ์ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์เป็นคำพูดเป็นแนวคิดแนวทางของตัวเอง ซึ่งค่อนข้างที่จะไม่มีตัวช่วยอื่นๆเยอะแยะเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วว่า เวลาเราต้องการที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโทเนี่ย อาจารย์เนี่ยเขาจะให้เราเตรียมหัวข้อวิจัยไว้เลย ไม่ว่าแต่จะเป็นหัวข้อไม่ว่าจะเป็น proposal นะคะ เขาจะให้เราเขียนก่อน หรือเราอาจจะเอาเรื่องในระดับปริญญาตรีที่เราเกิดความสนใจนะคะ มาพัฒนาเพิ่มเติมให้เป็นในระดับที่ปริญญาโทขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่เมนหลักของการเรียนในระดับปริญญาโทนั้นก็คือวิธีการวิเคราะห์นะคะ วิธีการเขียนงานนะคะ ซึ่งการเขียนงานเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะมีแนวคิดการขีดการเขียนนะคะ ในเรื่องราวของเราผ่านการ research ในเรื่องของการเข้าไปหากลุ่มพื้นกลุ่มผู้คนที่เราจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลนะคะ กลุ่มประชากร <coughs> แล้วก็ลงพื้นที่ทำการศึกษานะคะ พื้นที่ของเรา แล้วก็นำภาพเหล่านั้นนำวิดีทัศน์เหล่านั้นนะมาประมวลเป็นคำพูดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันก็จะมี AI เข้ามาช่วยเขียนนะคะ เมื่อช่วยเขียนเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตรวจทานอีกว่า สิ่งที่เราให้ AI มันช่วยเขียนเนี่ยมันเขียนไปตามเรื่องที่กำหนดขึ้นจริงไหมนะคะไม่ใช่ว่า AI จะรู้ทุกอย่างไม่ใช่เพราะในบริบทในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นบริบทหนึ่งดังนั้นเวลาเราให้ AI ช่วยเขียนเนี่ยนะก็จะเขียนตาม คีย์ของเขาเราก็ต้องมาดูต้องมาอ่านซ้ำแต่ถ้ามือโปรเก่งๆเนี่ยเขาก็จะใช้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะคะใช้คำนวณใช้วิเคราะห์ต่างๆแค่นั้นนะคะนอกนั้น เอกสารหลักฐานข้อมูลต่างๆนะเขาหาเองเขานำมาสร้างสรรค์เองนะคะดังนั้นมือโปรที่เป็นนักวิจัยจริงๆนักคิดนักเขียนจริงๆที่เป็นมือโปรจริงๆนั้นโดยส่วนมากแล้วเขาจะเขียนที่ออกจากประสบการณ์ออกจากจิตวิญญาณของเขาแล้วก็ออกจากสิ่งที่เขาไปรู้จริงๆเห็นจริงๆแล้วนำมาขีดนำมาเขียนให้เป็นความรู้เชิงประจักษ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะลอกเลียนได้สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นผลงานของตัวเองได้และ AI ก็ไม่ได้รู้ด้วยเพราะมันเป็นผลงานใหม่ ผลงานชิ้นใหม่ซึ่งลักษณะอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ10 ปี 20 ปี 30 ปีที่แล้วกับผู้ที่เขาเรียนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะคะในทุกๆวันนี้ก็จะมีการ ฟาเกียบ้างในการโน่นนี่นั่นบ้างนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยไปลักษณะเช่นนี้เป็นต้นดังนั้นนะคะหัวข้อนี้นะคะเราต้องมีการตัดสินใจ นะคะอย่างมีตรรกะ หาเหตุหาผลมารองรับว่าที่เราตัดสินใจที่จะเรียนเพราะอะไรนะคะมันสำคัญหรือไม่มันสำคัญกับเราหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเขาเรียนสูงแล้วก็อยากจะเรียนไปตามเขาซึ่ง ในเรื่องที่เราจะต้องใช้จ่ายออกไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องหามาจากไหนนะคะเราจะต้องทำยังไงแต่ถ้าบางคนบางท่านมีความพร้อมแล้วเราก็ดูกำลังของตัวเองว่าเฮ้ยมันไปได้แล้วเขาอยากจะอาศัยช่วงระยะเวลาที่เขาว่างจริงๆเนี่ยก็คือเขาอาจจะว่างอีก 2-3 ปีเนี่ยในช่วงที่เขายังเป็นหนุ่มยังเป็นสาวที่เขายังมีพละกำลังที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็มีกำลังที่จะไปเรียนรู้เหล่านี้เขาก็อยากจะเรียนเอาไว้เลยเนี่ยอันนั้นก็คือความโชคดีของเขาไปเนาะเวลาเขาได้งานทำเขาจะได้ไม่ต้องกลับมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพัฒนาสายงานของเขาไปเลยก็อาจจะจบอยู่ที่ปริญญาโทของเขานั่นแหละนะคะก็จะพัฒนาสายงานไปเลยบางคนบางท่านก็อาจจะว่างต่ออีกหน่อยหนึ่งอีก2 ปี 3 ปีเขาก็อาจจะกระโดดเข้าต่อในระดับปริญญาเอกเลยนะคะแต่เบื้องหลังของเขานั้น เขาจะต้องมีทุนเพื่อที่จะ support นะคะการเรียนของเขาเหล่านี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นถ้าทุกคนก็จะมี way ต่างกันทุกคนจะมีทรัพยากรต่างกันและทุกคนก็จะมีความพร้อมที่แตกต่างกันนะคะอย่าเอาตนเองไปวัดนะคะบางคนเขามีแต่บางคนเขาไม่มีอย่างเช่นอาจารย์เนี่ยขาดมากนะคะเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ส่งเสียเลยตัวเองต้องหาเองทุกบาททุกสตางค์ต้องเก็บหอมรอมริบนะคะวันๆคิดหาแต่จะต้องไปพาร์ทไทม์ตรงไหนจะต้องไปทำงานตรงไหนตรงไหนบ้างพอที่จะได้มาซึ่งเงิน นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บออม เพื่อที่จะได้ใช้ในการเรียนต่อระดับปริญญาโทของตัวเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีความจำเป็นที่แตกต่างกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ Ranee yasothara สิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ